อ้าวเชิญครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Fight Club Thailand สังเวียนที่จะเปลี่ยนความรุนแรงให้กลายเป็นมิตรภาพอาซ้ายมือครับชื่ออะไรครับ
อาร์มครับ
อาชีพครับผม
นักศึกษาครับ
โอเคครับขวามือครับชื่ออะไรครับ
เต้ครับ
ฉายา
เกย์ชื่อตู้ครับ
อ่าอาชีพ
<laughs> โปรแกรมเมอร์ครับ
โปรแกรมเมอร์นะครับผม เรามีเวลาให้คุณหนึ่งยกสามนาที ถ้าคุณมาเพราะความกล้าจงแสดงมันออกมา แต่ถ้าคุณมาเพราะความกลัวจงชนะมันครับแต่ปัญญาครับ มือ นะพร้อมไหม ไป
เดี๋ยวข้างสนามเลยพี่
ไป มาดิมา ไป
ไอ้นี่มันร้าย สเต็ปคุ้นๆเว้ย
ไป หายใจ หายใจ เอาระบอก ลึกๆเอาออกลึกๆงานขึ้น
ยกแขน เดเป็นฟัง เป็นฟัง
ครับ ไป ไป ได้ได้ ได้ยกแขนขึ้น หายใจลึกๆหายใจลึกเข้าทางจมูกออกทางปาก ไปไหมไปไหม
พี่พี่
โอเคอีกทีหนึ่ง โอเคนะพร้อมนะครับ ไป
ชุดอีกชุด
ร้องแล้วมั้งเนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อย
ไป ยกครับยก ปัญญาขอสัมภาษณ์หน่อย
ไปพักเลยไม่ต้องพูดแล้ว
เอาไม่ต้องพูดแล้วไปไปไป
มีอะไรพูดด้วย
อย่าพูดมาก
สุดยอดพี่ มันมาก
อ่ะเกชิตู้เป็นไง
สุดยอดมันเหมือนเดิม
โอเคครับปรบมือ
อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย
เต้